สื่อที่มีชื่อว่า Bloomberg นะครับผมซึ่งเป็นสำนักข่าวนะฮะที่ตั้งอยู่ในสหราชอาณาจักรนะครับผมเปิดเผยว่ารัฐบาลของอังกฤษนะครับได้เข้ามาแทรกแซงการทำงานของพรีเมียร์ลีกเพื่อขัดขวางการยื่นซื้อยูไนเต็ดนะครับของท่านชีคจัสซิมนะครับผมกลุ่มทุนจากกาตาร์นั่นเองนะครับผมซึ่ง อย่างที่เรารู้กันดีนะครับผมที่ก่อนหน้านี้นะครับผมที่เคยมีกลุ่มทุนจากตะวันออกกลางนะฮะมายื่นซื้อนิวคาสเซิลนะครับผมแล้วก็เกิดการต่อต้านนะครับผมจาก ทางกลุ่มพรีเมียร์ลีกแล้วก็รัฐบาลอังกฤษนะครับผมเพราะเรื่องการถ่ายทอดสดที่ผิดลิขสิทธิ์นะครับผมในตอนนั้นนะครับผม แล้วในตอนนี้นะครับผมเมื่อมีกลุ่มทุนกาตาร์จะมายื่นซื้อ ManchesterUnited บ้างนะครับผมมีการเปิดเผยข่าวณตอนนี้นะครับผมมีการกดดันของรัฐบาลอังกฤษในครั้งนี้มากเลยนะครับผมเพื่อเป็นการให้พรีเมียร์ลีกนะครับผมลองพิจารณาแล้วก็ทบทวนให้ดีนะครับผมถ้า เกิดการให้กลุ่มทุนกาตาร์ซื้อ ManchesterUnited สำเร็จเนี่ยมันจะเกิดอะไรในแง่ลบเกี่ยวกับทางพรีเมียร์ลีกแล้วก็รัฐบาลอังกฤษหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็เราก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะแต่ การที่มาแทรกแซงของรัฐบาลอังกฤษอย่างนี้นะฮะอาจจะเป็นเรื่องที่ยากอีกแล้วนะครับผมในการ ครอบครองนะครับผมแมนยูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่านชีคจัสซิมนะครับผมอาจจะเหมือนเสี่ยหมีก็ได้นะฮะที่โดนบีบจากรัฐบาลอังกฤษนะครับผมในช่วงสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก่อนหน้านี้นะครับผมก็เป็นเรื่องน่ากังวลใจอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมของแฟนแมนยูไนเต็ดกับเจ้าของใหม่นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมแต่ผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่ยังไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นนะครับผมถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยมันอาจจะโดนต่อต้านตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมตั้งแต่มีชื่อท่านชีคนะฮะสนใจแมนยูแล้วนะครับผมอันนี้ก็อาจจะต้องฟังร้อยหูนะครับผมไว้สักสองร้อยหูนะครับผม มันไม่มีมูลที่จะเข้าข่ายน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่โอเคนะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะฮะ Channel Ball JanTaKong แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ